รู้กันไหมว่าในอนิเมะเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนันในบางตอนนั้นมีความแตกต่างจากในมังงะต้นฉบับว่าแต่ตอนที่ว่านั้นมีตอนไหนและแตกต่างกันยังไงบ้างถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปลุยกันเลย SAITAME แหล่งรวมคนรักอนิเมะ มาเริ่มกันที่ตอนแรกที่แตกต่างกันนั่นก็คือในอนิเมะตอนที่ สิบสี่ ซึ่งตรงกับมังงะเล่มที่สองฝ่ายที่ สี่ถึงเจ็ด นั่นเองโดยเรื่องราวในตอนนี้นั้นเป็นเรื่องราวของฮิโรตะมาซามิหรือมิยาโนะอาเคมิพี่สาวของไฮบาระไอที่ได้ทำการปล้นเงิน หนึ่งพัน ล้านเพื่อขอถอนตัวออกจากองค์กรพร้อมกับน้องสาวของเธอแต่ในที่สุดนั้นอาเคมิก็ถูกเก็บโดยพวกองค์กรชุดดำอยู่ดีทำให้นั่นเป็นเหตุผลที่ในอนาคตไฮบาระได้ทรยศต่อองค์กรและหนีออกมาแต่ในเวอร์ชันอนิเมะนั้นในตอนที่ สิบสี่ ได้มีการเปลี่ยนเนื้อเรื่องทำให้ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการปล้นเงิน หนึ่งพัน ล้านนั้นไม่ใช่ยินและวอดก้าแต่เป็นตัวละครอื่นไปและในตอนนี้เองอาเคมิก็ยังไม่ถูกฆ่าตายซึ่งสาเหตุนั้นเป็นเพราะว่าในตอนนั้นทีมงานการสร้างอนิเมะไม่คิดว่าอนิเมะเรื่องนี้นั้นจะฉายไม่ได้ยาวนานขนาดนี้จึงได้มีการเปลี่ยนเนื้อเรื่องในช่วงแรกให้ไม่มีความเกี่ยวข้องกับองค์กรชุดดำแต่ในที่สุดอนิเมะนั้นก็มีการฉายมาอย่างยาวนานมากๆจึงทำให้มามีการแก้ไขในอนิเมะตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าทำให้มิยาโนะอาเคมิปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งและโดนยินสังหารในตอนนี้นั่นเองเพื่อที่จะให้มันสมเหตุสมผลที่ไฮบาระนั้นจะทรยศองค์กรและหนีออกมาตอนต่อมาในอนิเมะตอนที่ ห้า ซึ่งตรงกับมังงะเล่มที่ สี่ ฝ่ายที่ สี่ถึงหก โดยในรูปแบบมังงะนั้นโคนันจะได้พบกับยินและวอดก้าโดยบังเอิญบนรถไฟชินคันเซ็นและในตอนนี้เองที่โคนันนั้นได้รู้ codename ของทั้งสองคนเป็นครั้งแรกแต่พอมาอยู่ในอนิเมะตอนที่ ห้า นั้นคนที่โคนันเจอบนรถไฟกลับเป็นเพียงคนที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกันเท่านั้นและในตอนนี้ในมังงะก็ยังไม่มีพวกเด็กๆอย่างอายุมิเกนตะและมิซึโกะอยู่ด้วยต่อมาในอนิเมะตอนที่ สิบเก้า ตรงกับมังงะเล่มที่ แปด ฝ่ายที่ แปดถึงสาม โดยที่ในตอนนี้นั้นเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับงานแต่งงานซึ่งเป็นงานแต่งงานของอาจารย์มัตสึโมโตะลูกสาวของผู้กำกับมัตสึโมโตะซึ่งเธอนั้นเป็นอาจารย์ของรันและชินจิในช่วงสมัยมัธยมต้นโดยที่ในมังงะนั้นหลังจากที่อาจารย์มัตสึโมโตะดื่มยาพิษเข้าไปแล้วโคนันก็พยายามช่วยชีวิตของเธอแบบสุดความสามารถก่อนที่เธอนั้นจะถูกส่งไปที่โรงพยาบาลแต่ในเวอร์ชันอนิเมะนั้นฉากช่วยชีวิตจะถูกตัดออกไปทั้งหมดตอนต่อมาในอนิเมะตอนที่ เจ็ดสิบสี่ ซึ่งตรงกับมังงะในเล่มที่ สิบสาม ฝ่ายที่ สองถึงสี่ โดยในตอนนี้นั้นมังงะโคนันและรันได้ไปที่บ้านพักตากอากาศของครอบครัวโซโนโกะซึ่งในคืนนั้นเองบ้านพักข้างๆก็ได้เกิดคดีฆาตกรรมขึ้นและผู้ต้องสงสัยก็คือแฝดสามคนโดยที่ในอนิเมะนั้นได้มีการลำดับการสืบสวนใหม่และมีการเปลี่ยนแปลงบางส่วนทำให้การเล่าเรื่องนั้นอาจจะดูรวบรัดเกินไปจนคนดูงงนั่นเองและสุดท้ายในอนิเมะตอนที่ สองร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งตรงกับมังงะในเล่มที่ ยี่สิบเก้า ฝ่ายที่ สามถึงห้า ซึ่งในตอนนั้นเองโคนันได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีจี้รถบัสเข้าพอดีโดยในช่วงต้นของตอนนี้พวกองค์กรชุดดำได้มารวมตัวกันที่บาร์แห่งหนึ่งและมีฉากหนึ่งที่เบลมอสนั้นชวนยินมาทำมาร์ตินี่ซึ่งมาร์ตินี่นั้นก็คือค็อกเทลที่เกิดจากการนำยินและเวอร์มุตหรือเบลมอสมาผสมกันนั่นเองซึ่งการที่เบลมอสพูดแบบนี้นั้นก็อาจจะหมายถึงการ featuring กันก็เป็นได้แต่ในอนิเมะนั้นฉากที่เบลมอสชวนยินมาทำมาร์ตินี่ก็ถูกตัดออกไปนั่นเองก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรวบรวมเอาตอนในอนิเมะที่แตกต่างจากมังงะมาให้คุณได้รับชมในวันนี้แนะนำว่าใครที่เคยดูแต่เวอร์ชันอนิเมะแล้วก็ ลองไปหาตอนเหล่านี้อ่านดู เพื่อจะได้เสพการ์ตูนเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนันแบบครบรสนั่นเอง สุดท้ายนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือตกหล่นไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ SAITAME ในทุกช่องทางด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ